สวัสดีครับ นี่เราจะมาแก้ไขปัญหารถไอศครีมวอลกันนะครับ มีปัญหาคอล็อกตัวรถเป็นรถปี 2021 มีอาการคอแข็งครับ ไม่ว่าหันทางไหนก็จะล็อกเข้ากลาง ซ้ายหรือขวาก็จะล็อกเข้ากลาง ตอนนี้ขึ้นขาตั้งคู่เราก็ใช้แม่แรงช่วยล้อลอยอยู่นะครับ ต้องให้ล้อลอย เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาแบบง่ายๆด้วยการตอกคอ เพื่อให้คลายล็อกสามารถขับขี่ได้นะครับ อันนี้รถไอศครีมวอลครับผม เดี๋ยวเราจะต้องถอดน็อตตามจุดต่างๆนะครับ พอดีโทรศัพท์ไม่ค่อยจะมีคุณภาพเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าเราสามารถมองเห็นน็อตก็คือเราต้องถอดน็อตตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เพื่อเอากรอบสีแดงเนี่ยตรงนี้ออกเนี่ยครับ แล้วก็ลูกปืนคอมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เบื้องต้นก็คือต้องแกะกรอบตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตอกลูกปืนตัวนี้นะ ตอกไปทางนี้นะ ตอกตรงเขี้ยวตัวนี้ ตอกไปทางนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวข้างบนก็ตอกไปทางเดียวกันนะ ตอกไปทางนี้ นี่นะครับ ดูให้ดีๆ นี่เวฟ110i นะ เรากำลังจะตอกเขี้ยวตัวนี้ ไม่ต้องตอกเยอะครับ ตอกค่อยๆ ตอกจนกว่ามันจะขยับไปแข็งโป๊กเลยนี่นะครับ ตอกไปทางนี้จนกว่ามันจะขยับ แล้วก็ตอกตัวบนด้วยนะครับ อีกนิดนึง เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอกตัวล่าง ฉายเขาดูหน่อย เขาจะได้เห็นว่าตอกข้างนู้น มองเห็นขยับไหม นี่นะครับ ตัวนี้ให้ขยับไปนะครับ แล้วก็ตัวบนด้วย นี่ตัวบนนะ ต้องค่อยๆค่อยๆตอกใจเย็นๆ ขยับอยู่นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวลองดีขึ้นนะ ดีขึ้น เดี๋ยวต้องอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ คันนี้ล็อกแข็งมากๆ ตอกหมุนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นแต่กำลังตอกให้ขยับอยู่ ตอกตัวล่างนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเยอะนะครับ ไปทีละเรื่อยๆ ตอกเรื่อยๆนะครับ ทีละนิด แล้วเราคอยขยับดูว่ามันลื่นหรือยัง เพราะรถมันจะต้องลื่นหัวมันจะต้องไม่แข็งนะครับ ตอนนี้ถือว่าลื่นใช้ได้เลย ไม่มีอาการล็อกกลางหรือล็อกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตอกตัวบน ตอกน็อตตัวบนกลับนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวล่างเราคอมันสะดวกแล้ว มองเห็นไหมมันจะมีน็อต2ตัว ข้างล่างมันจะเป็นเขี้ยว ข้างบนมันจะเป็นน็อตเหลี่ยมนะครับ ตอกกลับนะ ตอกกลับนิดๆ เบาๆครับ เป็นการตอกล็อกกลับนะครับ ตอกล็อกกลับ ตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลยครับ นี่นะครับ รถเวฟ 110i ปี 2021 เป็นรถไอศครีมนะครับ เนื่องจากมันเกิดการกระแทกเวลาขึ้นเนินขึ้นลูกระนาด ถึงไม่ใช่รถไอศครีม แต่ถ้าเกิดมันมีการกระแทกบ่อยๆ มันก็เกิดอาการล็อกนะครับ เพราะนี่แก้ไขไปหลายคันแล้วครับของปี 2021 ครับผมนี่เป็นการแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ ใครมีความรู้เรื่องช่างก็สามารถทำได้เบื้องต้นครับผม หรือใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร บอกคนที่ไม่รู้ครับ